กลางผืนป่าทึบทางตะวันตกของเวียดนาม ที่หมอกปกคลุมตลอดปี และเสียงฝนซึมผ่านรากไม้โบราณมีชีวิตหนึ่ง ที่เงียบงัน จนน้อยคนจะรู้ว่ามันยังคงอยู่
ผมอยู่ตรงนี้ เพียงแต่คุณไม่เคยเห็น
ซาโอลา หรือบูกวางออกซ์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ซูโอรุกซ์เนียชีแฮนซิส เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่หายากที่สุดชนิดหนึ่งในโลก ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1992 โดยคณะนักวิทยาศาสตร์ชาวเวียดนาม ร่วมกับทีมสำรวจจากองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลก และองค์การอนุรักษ์สัตว์ป่า Wildlife Conservation Society การค้นพบครั้งนั้น เริ่มจากเขาลึกลับคู่หนึ่งที่ชาวบ้านในแถบเทือกเขาอันนำเก็บได้ เขาทั้งสองข้างเรียวยาว ไม่เหมือนของสัตว์ชนิดใดที่รู้จักมาก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานแห่งซาโอลา มันอาศัยอยู่ในป่าทึบชื้นของเทือกเขาอันนำในบริเวณรอยต่อระหว่างเวียดนามและลาว เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบเสียงดัง แทบไม่เคยมีใครพบเห็นมันในธรรมชาติเลย
ผมไม่ชอบแสงแฟลช ป่าที่มืดและเย็นคือที่ที่ผมอยู่ได้
ตั้งแต่การค้นพบจนถึงวันนี้นักวิทยาศาสตร์พบซาโอลาเพียงไม่กี่ครั้งจากกล้องดักถ่ายภาพเพียงภาพเดียวของมัน ก็เพียงพอจะทำให้โลกทั้งใบเงียบลงด้วยความตื่นตะลึง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ แต่มันคือการยืนยันว่าแม้ในศตวรรษแห่งเทคโนโลยี ป่าก็ยังมีความลับของมันเอง
ตราบใดที่ยังมีป่า ผมก็จะยังอยู่ตรงนี้
ซาโอลา สัตว์ผู้สอนให้เรารู้ว่า บางชีวิตไม่ต้องการสปอตไลท์ แค่ให้ธรรมชาติยังหายใจก็เพียงพอแล้ว